สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาต่อข้อ 9 ของเราในแบบฝึกหัดทำแบบทดสอบกันนะคะเรามาดูค่ะว่าประโยคให้อะไรเรามั่งนะคะ Rachel, what are you going to do in the next 3 days? Jenny, I to visit my grandparents in France. โจทย์นะคะ เขาให้ว่า Rachel นะคะพูดว่า what อะไร you คุณ going to แปลว่าจะนะคะ do ทำ in ในนะคะ in ใน the next next แปลว่าข้างหน้า 3 days 3 วันนะคะ 3 วันเราก็เรียงใหม่ซะ คุณจะทำนะคะอะไรในอีก 3 วันข้างหน้านะคะ คุณจะทำอะไรในอีก 3 วันข้างหน้า คือแรคเชนถาม เจนนี่ก็ตอบว่า I visit my grandparents in France. ฉันนะคะจุดๆๆก็คือทิ้งเอาไว้ให้เราหาคำตอบ ฉันเยี่ยมนะคะ ฉันแล้วก็เยี่ยม my grandparent ปู่ย่าตายายในฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นเราจะเติมอะไรตรงนี้เพื่อให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะเรามาดูค่ะ ข้อหนึ่ง number one am going to, number two are going to, number three is going to, number four will going to. ทีนี้ในการใช้ going to นะคะ มันมีรูปแบบอยู่ว่า subject บวก be นะคะ บวก be going แล้วก็บวกด้วย going to นะคะ แล้วก็บวกด้วย verb ช่องหนึ่งนะคะอะไรที่มันขาดหายไป I มีแล้ว I คือ subject นะคะ หายคำว่าอะไรคะ be แล้วก็ going to แล้วก็บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วย verb ช่องหนึ่งก็คือ visit นั่นเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่หายไปนะคะเรามาดูซิ I are I am I are I is I will เราเห็นแล้วง่ายๆเลยคืออะไรคะ ไม่ต้องดูจบก็รู้นะคะ ข้อหนึ่งใช่ไหมสองใช่ไหมสามใช่ไหมสี่ใช่ไหมนะคะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ถ้านักเรียนเลือกข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งก็นักเรียนก็รับไป1คะแนน เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนคงจะได้แนวทางแล้วนะคะสำหรับวันนี้ Bye, see you next time.